สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ
ถ่ายยัง
VRV นะคะกับ Pinglii Rv วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีขายสินค้าค่ะ ของตลาดเจเจร้านเก่งการหินอ่อนนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบุมมี่เปรี้ยวจิจ้าเอ้ย นางมาลายใต้สะดือ Facebook follow กันมาเยอะนะคะ วันนี้เราจะเริ่มการขายของกันแล้ว ที่ตลาดนัดเจเจขายเสื้อผ้าแฟชั่นเสื้อผ้าวัยรุ่นนะจ๊ะ แก่ๆก็ได้ มีทุกวัย มีทุกไซส์วัยทอง วัยรุ่น วัยแรดยิ่งมีจ้า
อ่า
สอบถามก่อนได้นะคะ ดูก่อนได้ รุ่นนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนั้น290ค่ะ
290เดี๋ยวลดให้คุณพี่พิเศษเลย เอาตัวนี้เลยนะ250เอาไปเลย
เออ เห็นไหมคะ
เลือกชมด้านในก่อนได้นะคะ สภาพแฟชั่นด้านนี้สินค้าดีมีคุณภาพ
ขายปุ๊บติดปั๊บนะจ๊ะ
ผ้าไม่หดตดเก็บกลิ่นแน่นอน อุดหนุนวันนี้เพื่อนมหนูวันข้างหน้าค่ะ
<laughs>
ดูก่อนได้นะจ๊ะ แสกสั้นแสกยาวสายเดี่ยวเอวลอยครึ่งตัวปัดไหล่ผ้าผิวผ่าหน้าผ่าหลังลึก เว้าข้างเว้าหน้าเว้าซ้ายไม่เว้าก็มี ชุดมันสั้นไปต่อให้ได้ ถ้ามันยาวไปตัดให้ได้ โคโยตี้ลิลี่มีจ้า
ลีลีมีจ้า
250 บาท
เออ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วคุณจะรู้ว่าสภาพแฟชั่นเป็นผู้หญิงห้ามหยุดสวย แต่ถ้าสวยอย่างเงี้ยหยุดเลย หยุดให้ไวนะ
<laughs>
แล้วถ้าส่วนอย่างนู้นล่ะ มีข้าม
สวยอย่างนี้ต้องไปถ่ายหนัง
เรื่องอะไรคะ
แข่งกับพี่มาก
เรื่องอะไร
เรื่องแม่ย่านาง ภาคหนึ่งตอนผีบังตา แล้วนี้น้องบุมก็จะเริ่มขายของกันต่อแล้วค่ะติดตามน้องบุมได้นะคะ
ค่ะ วันนี้น้องบูมเขาก็มาขายของให้ดูนะคะ
พี่คะนี่ชุดแสกยาวเหรอคะ
ใช่ค่ะ ชุดแสกยาว
พี่ว่าหนูว่าพี่น่าจะใส่ชุดแสกสั้นมากกว่านะพี่
แสกสั้น
ชุดแสกยาวดูเป็นแบบกะหรี่ท้องอะพี่
กะหรี่พ้องอุ้ยน่ากลัว
วันนี้คุณพี่แลนเหนื่อยๆนะคะ
เหนื่อยไหมคะน้อง
ได้ทำผมได้แต่งหน้าหรือเปล่า
ไม่ได้ทำค่ะ
วันนี้หน้านุใสหน้านุสดไม่แต่งหน้าเลย
<laughs> ดูนะสดน้องบูมด้วย นี่ makeup artist จากที่ไหนบอกด้วย
จะ แต่งเองทำบอกไง
เออ เออ แต่งเอง
ดังไม่ได้ทำนะนั่งไลฟ์2 ชั่วโมงกว่าจริง
จริงๆ
นมไม่มีนะแต่ดูเนินนมได้ ไม่น่ารักนะจริง
present ตัวเองให้ผู้ชายด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราโสดนะจะจีบหรือจะถีบก็ได้
<laughs>
สวยจริงใจนิสัยดีที่สำคัญอย่าลืม นิ้วเร็วข้อมือไวลิ้นไฟเอวสปริง ลอง
โอเคค่ะ บ๊ายบาย